หลังไมค์บอล พรีวิวโครเอเชียปะทะบราซิลศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบ 8 ทีมสุดท้าย คืนนี้เวลา 22.00 น.หรือ 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยศึกฟุตบอลโลก 2022 คู่ระหว่างโครเอเชียปะทะบราซิล เรามาดูความพร้อมทั้ง 2 ทีมกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันครับ ความพร้อมของโครเอเชียหลังจากที่โครเอเชียรองแชมป์เก่าได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้มาแบบหืดจับหลังโดนจุดโทษชนะญี่ปุ่นไปได้ 3-1 โดยนักเตะมีความพร้อมและยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม ความพร้อมของบราซิลตอนนี้มีความพร้อมเป็นอย่างมากขึ้นเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ครั้งนี้โดยรอบที่แล้วเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ 4-1 แต่ด้วยสภาพทีมจะไม่มีกาเบรียล เซซุสและอเล็กเตลิสที่ได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องปิดฉากบอลโลกไปก่อน ในส่วนของอเล็กซานโดยังต้องรอทดสอบความฟิตส่วนเนย์มาร์สภาพร่างกายฟิตเต็มที่ โดยคาด 11 ผู้เล่นที่จะลงสนาม ทีมชาติโครเอเชียระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูโดมินิก ลิวาโคนิชกองหลังโยซิส ยูราโนวิช ริยัน ลอบเลน ยอนโก กาวาดิโอ บอนนาโซซากองกลางลูก้า โมดิชกัปตันทีม มาเซโล โบโซวิช มาเตโอ โควาซิชกองหน้าอันเดส คามาริส บรูโน่ เพชโควิชและอีวาน เปเรซิช ทีมชาติบราซิลระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูอลิสัน เบเกอร์ กองหลังเอเดน มิลินเตา มาร์ควินยอส ดิอาโก ซิลวา กัปตันทีม ดานิโล กองกลาง คาซิเมโร ลูคัส ปาเกตา กองหน้า ราฟินญา เนย์มาร์ วินิซิอุส จูเนียร์ หน้าเป้า ริชาร์ลิซัน โดยผลงานการพบกันทั้งสองทีม โครเอเชียเสมอบราซิล 1-1 เกมอุ่นเครื่องปี 2005 บราซิลชนะโครเอเชีย 1-0 ฟุตบอลโลกปี 2006 รอบแรก บราซิลชนะโครเอเชีย 3-1 ฟุตบอลโลกปี 2014 รอบแรก และบราซิลชนะโครเอเชีย 2-0 เกมอุ่นเครื่องปี 2018 ถ้าให้มาดูทั้งสองทีมแล้วบราซิลนั้นเหนือกว่าพอสมควร โดยเกมรุกและมีผู้เล่นที่เล่นได้หลากหลาย ในส่วนของโครเอเชียเด่นในเรื่องเกมรับดี ถ้าสามารถยันให้เสมอได้ก็อาจมีสิทธิ์ได้ไปต่อ แต่ถ้าให้ดูแล้วบราซิลนั้นมีตัวรุกอย่างราฟินญา เนย์มาร์ วินิซิอุส จูเนียร์ และริชาร์ลิซอน โครเอเชียต้านไม่อยู่แน่นอน สกอร์ที่คาดโครเอเชียแพ้บราซิล 3-0 ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ